สวัสดีครับ มาต่อที่ Editpoly นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ 4 นะฮะ คือ Subdivide Surface ซึ่งต่อเนื่องจาก Editpoly Edit Geometry นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ Subdivide Surface ที่ตัวแรกครับ Smooth Result คืออะไร Smooth Result มันจะใช้ร่วมกับ Use Name Subdivide แล้วก็ตัวนี้เข้าไปดูที่ Polygon นะฮะ จริงๆจะอธิบายตัว Polygon ทีหลัง แต่ว่ามันต้องใช้ร่วมกันนะฮะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง Polygon Smoothing Group นะครับ ดูอันนี้อย่าเพิ่งสนใจนะฮะ มาดูอันนี้ก่อน Polygon Smoothing Group ต้องอธิบายก่อนว่า โดยหลักการเนี่ย model เนี่ยมันจะ อย่างเช่น model กลมเนี่ย มันจะเป็น กรุ๊ปเดียว นะครับ กรุ๊ปเดียวอย่างคืออย่างนี้ มันก็จะ smooth ตามปกติของมัน แต่ถ้าเกิดเรากด clear all เนี่ย อันนี้ผมติ๊กออกก่อนให้หมด ติ๊กออกก่อนนะฮะ clear all เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า polygon แต่ละอันเนี่ย ก็จะมีความเหลี่ยม คือขอบมันจะมีขอบขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราไปตั้งนี้ปุ๊บ เป็นกรุ๊ปหนึ่ง ด้านบนก็จะมีความ smooth แต่ถ้าเกิดเราตั้งครึ่งล่าง ครึ่งกลางก็ได้ เป็นกรุ๊ป2มันก็จะเกิดขอบตรงนี้ขึ้นมานะครับ กรุ๊ป1กรุ๊ป2แยกจากกัน ระหว่างกรุ๊ปเนี่ยมันก็จะเกิดขอบขึ้นมา อธิบายง่ายๆนะครับ อันนี้ผมลองใส่กรุ๊ป1เข้าไป ทีนี้เราก็อาจจะเห็น ขอบ2เส้น อันนี้คือ Polygon Smoothing Group ที่เราได้ตั้งเอาไว้ นะครับ มาที่ตัวนี้ วิธีการใช้ก็คือ จะใช้ร่วมกับ use NURM นะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการให้มีการแสดงผล ขอบนี้ขึ้นมา แต่ว่า ก็อยากให้ model เนี้ยมัน smooth มากขึ้น กด use NURM กด use NURM กด 1 สมมติ iteration เป็น 1 ไปแล้วนะ กด use NURM ขึ้นไปปุ๊บ จะเห็นว่ามันก็จะมีขอบอยู่ เพราะว่าเราไม่ติ๊กตรงนี้ แต่พอติ๊กเข้าไปปุ๊บ สมมุติ resolve เข้าไปปุ๊บ ไอ้ตรงขอบเนี่ยก็จะหายไป นะ อันนี้คือ smooth result นะครับ อันนี้ก็คือ use NURM subdivide ก็คืออย่างที่เห็นกัน พอติ๊กไปแล้วมันก็จะ ตัว model เนี่ยก็จะมีความ smooth ขึ้นมานะ ตัวอย่างนี้ก็ได้ จากสี่เหลี่ยมนะครับ พอติ๊กเนี้ยปุ๊บ มันก็จะ smooth ขึ้นมานะ อันนี้คือ use NURM subdivide นะฮะ มาที่ตัวที่ 3 นะ คืออะไร ตัวที่ 3ลองติ๊กดูนะครับ ดูความแตกต่าง ติ๊กกับไม่ติ๊ก มันมองไม่ค่อยชัดว่ะ ก็คือการซ่อน เส้น ซ่อน edge นั่นเองซ่อนเส้น edge นั่นเองนะฮะ บางทีเวลาที่เรากด iteration เยอะๆเนี่ย แต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันแสดงเส้นเยอะ เราก็สามารถ ติ๊กตรงนี้ไว้ได้ ติ๊กนี้ค้างเอาไว้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะโชว์เส้น เราก็กดติ๊กออกนะครับ อันนี้คือ Isoline Display ส่วนตัว Showcase นี่คืออะไร Showcase ก็คือ ต้องเข้ามาติ๊กตรงนี้ฮะ คือการโชว์เส้นนั่นเองนะฮะ โชว์เส้นอันเก่า model อันเก่าที่ ยังไม่ได้ทำการ use NURM เห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ แต่พอใช้ use name ปุ๊บ ไอ้เส้นสีส้มเนี่ยมันก็จะแสดงค่าไว้ คือเป็นเส้นเดิมนั่นเองฮะ ไม่ว่าเราจะเพิ่ม iteration มากเท่าไหร่ ไอตัวเส้นสีส้มนี่ก็ยังอยู่ แต่ถ้าเกิดเรา ไม่อยากให้มันโชว์ก็ติ๊กออก แค่นี้ครับ iteration ก็อย่างที่เห็นเอาไว้เห็นอยู่นะฮะ ก็คือการปรับเพิ่มความ smooth ของ use name นั่นเองนะฮะ ค่าแรกเนี่ยเป็น0ตั้งขึ้นไปเรื่อยๆได้ ก็แล้วแต่เรานะครับ smoothness เนี่ย1ก็คือเต็มแล้วนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ ในเมื่อเราใช้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปรับอะไร ก็ตั้งไว้1เหมือนเดิม พอปรับแล้วมันจะเหมือนจะเริ่มงงๆ นี่คือ smoothness นะฮะ ที่ตัวนี้ดีกว่าครับ render ก็คือ อธิบายไงดี การแสดงผลตอน render นั่นเองนะฮะ สมมติว่าตรงเนี้ย เราตั้งเป็น1แต่ว่าใน render เนี่ยเราอยากให้ตั้งให้มัน smooth มีความ smooth มากเลย สัก3 ลองตั้งเป็น1ก่อนนะครับ render อันนี้คือ1คือตั้ง1มันก็จะ render ออกมาเป็น1สมมติลองตั้งเป็น2เห็นว่าตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่พอ render มา ปุ๊บ กลายเป็น intelligent iteration ขึ้นมา2นะครับ เหมือนกับอันนี้ ลอง3ก็คือการแสดงผลตอน render นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน มาที่ตัวนี้ครับ separate นะฮะ ไม่แน่ใจว่าออกอ่านถูกหรือเปล่า separate คือ ต้องดูตัวอย่างนี้ฮะ หน้าคนผมทำไว้ ตัวหน้าคนเนี่ย มันมีขอบตรงนี้ จะเห็นว่ามีขอบขึ้นมานะครับ นั่นก็เพราะว่า ไอ้ตัวนี้อีกแล้วครับ ตัว Polygon Smoothing Group เพราะว่าผมไปตั้งตรงนี้เอาไว้ คลิกนี้ก็ได้นะครับ ไปตั้งมันเป็น2เอาไว้ ส่วน ด้านบน ผมก็ไปตั้งให้มันเป็น1เอาไว้ มันก็เลยเกิดขอบนี้ขึ้นมา แต่มันจะไม่เป็นขอบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตัวนี้ ปึ๊บ ถ้าเราติ๊กออก มันก็จะกลับ เป็น มีความ smooth แบบปกติ แต่ถ้าเกิดเราติ๊กนี้ปุ๊บ ขอบมันจะขึ้นมานะฮะ ก็มีประโยชน์นะฮะไว้สำหรับอะไรอะ เวลาที่ต้องการที่จะให้มัน model มันเกิดขอบแล้วก็ ช่วยลด โพลีกอน ได้นะครับ อันนี้ก็คือ smoothing group separate by smoothing group นะครับ มาที่ตัวที่ material คืออะไร หลักการก็คล้ายๆกันนะฮะ หลักการคล้ายๆกัน ลองดูตรงตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามันมี material 3 อัน เคลียร์หมด อันนี้จะไม่ <coughs> อิงจาก ตัว polygon เลยนะฮะ จะเห็นว่า ตัว model ตัวนี้ เป็น smoothing group 1 อันเดียว แต่ทำไมมันถึงมีขอบขึ้นมาได้ นั่นก็เพราะว่า เราไปติ๊กนี้ไว้ นะฮะ คือมันจะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวแยก จับ ตัวขอบเนี่ย จาก material จะเห็นว่าตัวนี้มันมี material อยู่3 สีนะครับ ผมก็ไปติ๊กนี้ไว้ มันก็จะกลายเป็นขอบขึ้นมา นะ กันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็จะเป็นขอบ แต่พอติ๊กออกปุ๊บ ขอบก็จะหายไป นะครับ โอเค อันนี้น่าจะผ่านนะครับ อันที่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ติ๊ก always เอาไว้ แต่ว่า ถ้าอยากจะ ติ๊ก always เนี่ยเวลาปรับอะไรมันก็จะแสดงผลตลอด แต่ถ้าเกิด เราติ๊ก manual เนี่ย เราต้องไปกดอัปเดตทีหนึ่ง มันถึงจะหายนะฮะ มันถึงจะเป็นอย่างที่เราตั้งเอาไว้ ก็ติ๊ก always ก็ได้ฮะ ก็เร็วดี อันนี้น่าจะหมดนะครับ หมด Subdivide Surface เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้ากันนะครับ